โอเคนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการล้างทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำตัวใส้เดือนน้ำเนาะ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับก็คือ ตัวนี้เป็นตัวขูดตัวใส้เดือนที่เราเก็บใส้เดือนนะ จะใช้เป็นอะไรก็ได้แต่ผมใช้เป็นตัวนี้อันนี้มันเป็นตัวที่ใช้รีด พวกสติกเกอร์นะสูญญากาศอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ต่อมาก็จะเป็นพวก น้ำนะครับ น้ำสะอาดที่เราจะเปลี่ยนนะครับ น้ำที่ไม่มีคลอรีนนะอันนี้ผมใช้น้ำบาดาลนะครับ น้ำบาดาลผมก็ใช้ได้เลยไม่มีคลอรีนนะ เราเปิดกล่องดูนะครับ เห็นไหม มีแต่คราบเคอะอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับก็จะเอาฝาเก็บไว้ก่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวใส้เดือนนะครับ นี่ ก็อาจจะมีเสียงปั๊มน้ำดังอยู่นะก็น้ำ RO มันกำลังทำงานอยู่นะครับ คือ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาให้ดูให้ชม นี่ก็จะเป็นสภาพของกล่องนะที่เลี้ยงไว้ประมาณ1เดือนแล้วยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำนะ ก็น้ำมันจะหนืดๆนะครับขุ่นๆนะครับ แต่ว่าไม่มีกลิ่นนะผมใส่พวกแบคทีเรีย ลงไปด้วยนะ ข้างใต้นี้ก็จะเป็นพวกหินทำเม็ดก็มีนะครับ แล้วก็เป็นใบไม้ แล้วก็เป็นผ้า นะครับไว้ให้ตัวหนอนเข้าไปแอบแทนดินเนาะ ก็ผมพยายามทำหลายๆแบบที่มันต้องสะอาดหน่อยนะ ก็ขั้นตอนแรกนะให้เราทำการเปิดน้ำนะ ครับ ฉีดตัวใส้เดือนอยู่ตามข้างตรงนี้นะ ให้ลงไว้ให้หมด นะครับ ฉีดไว้ให้หมดแล้วก็เติมน้ำให้เต็มเลย นะครับ เติมน้ำในเนี้ยให้เต็มให้มันท่วมตรงนี้เลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไปตอน ที่มันเต็มก็แล้วกันไม่งั้นมันรอนานนะ นี่ก็ใกล้เต็มแล้วนะ ผมไม่ได้เปิดน้ำแรงนะไม่งั้นเดี๋ยวตัวใส้เดือนมันจะฟุ้งขึ้นมา แล้วก็เปิดไปนะครับรอให้มันจนใกล้จะเต็มตรงนี้ รอให้มันล้นเลยก็ได้นะครับ ก็ มันจะมีเศษขนมปังเศษต่างๆของเสียนะลอยขึ้นมานะครับ ที่ใส้เดือนมันไม่กินนะส่วนมากจะเป็นขอบขนมปังนะที่ใส้เดือนจะไม่กินนะ นี่เป็นตัว ใบกล้วยนะที่มันเปื่อยแล้วนะครับก็วางตรงนู้นก่อน มันมีตัวใส้เดือนอยู่นะไม่ต้องทิ้งนะครับ พอเต็มแล้วนะครับเราก็ปิดครับ ปิดน้ำ จากนั้นรอสักประมาณนาทีนึงก็ได้นะครับ นาทีหรือประมาณ30วินะให้ตัวใส้เดือนนะครับ มันจมลงไปอยู่ข้างใต้น้ำให้หมดนะครับตัวใส้เดือนมันจะจมอยู่นะ ส่วนไอ้เศษฝุ่นทั้งหลายเนี่ยมันจะขึ้นมาข้างบนนะครับ โอเคนะ พอน้ำมันเต็มแล้วนะครับเราก็ทำการเก็บ ถ่านนะ ไอ้พวกที่มันลอยนะถ้าใครใช้ถ่านนะมันจะมีบางชิ้นที่ลอยขึ้นมาก็เก็บไว้ จากนั้นนะครับก็ทำการ เอียงน้ำ เอียงลงไปเลย ค่อยๆเอียงแบบเนี้ย ตัวใส้เดือนมันจะไม่ออกมานะ มันจะจมข้างใต้ อย่าเทแรงนะ ถ้าเทแรงเนี่ย ตัวใส้เดือนมันจะออกมา ครับ หรือใครกลัวมันจะออกมาก็สามารถเอาตะแกรงมาลองได้นะ ออกไปเลย น้ำตรงนี้คือน้ำเสียนะ เราจะทำแบบนี้นะครับ ประมาณ 2-3 ครั้งนะ มันก็สะอาดแล้วครับ เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นผ้านะครับ ไม่มีดินนะ ผมเปลี่ยนจากใบไม้ด้วยนะ เปลี่ยนจากใบไม้มาเป็นผ้านะครับ เพื่อลดปัญหาหมักหมม แล้วก็ถ้าใส่ใบไม้เยอะเกินไปเนี่ย หนอนมันจะไม่ขึ้นมาขอบข้างนะ เพราะว่ายังไงมันมีอาหารกินตลอดอ่ะ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ เติมน้ำอีกครั้งหนึ่ง โดยการฉีด ชาล้างนะครับ อ๋อ ลืมไปนะครับ ในการไอ้ตรงขอบข้างเนี่ยมันจะมีตัวเศษไข่เศษอะไรเนี่ย เราก็ใช้ตัวนี้นะ ขูดออกนะครับ จะทำขั้นตอนสุดท้ายก็ได้ หรือว่าขั้นตอนแรกก็ได้นะ ก่อนที่เราจะเติมน้ำอ่ะ ส่วนว่าผมจะทำตอนนี้นะ ขูดมันออกนะครับ ไอ้เนี่ย เศษตรงนี้นะ มันเป็น เศษไข่ที่มันฟักแล้ว มันจะเป็นสีดำๆ นิ่มๆนะครับ แล้วก็ขูดออก ขูดทุกสี่มุมเลยนะ ขูดทั้งสี่มุม ขูดออกให้หมดเลย นะ เศษดำๆพวกนี้ ขูดออกครับ ทั้งฝากล่องโฟมด้วยนะ ที่มันมีเศษตรงนี้ ขูดออกก็ได้นะ หรือใครกลัวไข่มันยังไม่ฟักก็แยกไปฟักได้นะ ไข่พวกนี้ครับ ส่วนตัวผม คือมันฟักหมดแล้ว ผมจะไม่เก็บไว้นะ เห็นไหม มันมีโคนเมือกของใส้เดือนนะ ที่มันเคยขึ้นมาเกาะตามขอบโฟมนะ นี่ ออกนะ แล้วก็เคลียร์ ขอบ ให้ใสเหมือนเดิม จากนั้นก็ทำการฉีดน้ำ เติมน้ำทำเหมือนเดิม สักประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ มันก็จะสะอาดขึ้นแล้ว เรียบร้อยนะในการเปลี่ยนน้ำ ตัวไส้เดือนนะครับ ก็ผมจะทำน้ำล้นแบบนี้ประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ แล้วแต่ว่ามัน หนักหนาสาหัสขนาดไหนนะ หลังจากที่เราเทน้ำออกไปแล้วนะเราก็เติมน้ำให้มันอยู่ในระดับเดิมนะครับ ผมจะเติมน้ำขึ้นมาอีกนิดนึงตรงนี้มันยังน้อยเกินไปเห็นไหมระดับเดิมผมอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะเติมน้ำ เติมน้ำไป ถ้าใครใช้น้ำประปาที่มีคลอรีนนะไส้เดือนมันจะหนีขึ้นข้างบนนะครับ มันจะไต่ออกมาเป็นฝูงเลยนะครับเป็นหมู่คณะของมันมันจะไต่ออกกล่องโฟมหมดเลยนะถ้าใครใช้มีคลอรีนนะครับมันอยู่ไม่ได้นะครับมันจะหนีออกมานะครับ ต้องระวังด้วยเรื่องพวกน้ำมีคลอรีนนะครับ มันค่อนข้างที่จะอยู่ไม่ได้นะ นี่ ก็ประมาณนี้แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ตัวไส้เดือนของผมเนี่ยหลายคนเดี๋ยวในนี้มันมีไส้เดือนหรือเปล่านะ เห็นไหมมันอยู่ใต้ผ้านี้นะเนี่ย ใต้ผ้าพวกนี้คือแทนดินนะครับ มันก็จะแอบอยู่ตรงนี้นะครับ นี่มันค่อนข้างที่จะสะอาดกว่าใช้ดินแล้วก็ใบไม้เยอะเลยถ้าใช้ผ้าพวกนี้นะ อันนี้เป็นผ้าที่มัน เขาใช้ ใส่ข้าวอะใส่ข้าวเหนียวอะไรพวกนี้นะ ตามร้าน20 บาทนะครับผมซื้อมาเป็นแพ็คเลย เป็นแพ็คเป็นมัดนะมัดละ20 กว่าบาทนะครับได้เป็น10 ผืนเลยสบายมากเลย อันนี้น่าจะสะอาดที่สุดเท่าที่ผมเคยลองแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ทำการปิดฝานะ ปิดฝาหรือใครจะเติมอาหารเลยก็ได้นะปิดฝาก็เติมอาหารแล้วก็เอาไปวางไว้ที่เดิม ส่วนตัวไส้เดือนที่นะมันจะมีออกมาบ้างตามพื้นตรงนี้นะ เนี่ย เห็นไหม ตัวเล็กตัวน้อยบางตัวก็มุดลงไปใต้ผ้านี่แหละ ถ้าใครเสียดายนะ ก็หากระชอนนะครับ มาลองไว้ แต่ผมมีเยอะแล้วครับไม่เสียดายไม่เสียเวลามันออกไปนิดเดียวไม่กี่ตัวนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ในการเปลี่ยนน้ำ เสร็จเรียบร้อยนี่ น้ำใสกิ๊กนะเห็นไหมน้ำไม่มีกลิ่นแล้ว นี่น้ำสะอาดแล้ว ก็อีกเดือนนึงก็ค่อยๆเปลี่ยนนะครับ ผมจะเดือนนึงเปลี่ยนครั้งหนึ่งนะครับ อาหารก็ไม่ได้ให้เยอะนะครับให้ตาม ให้มันกินให้หมดภายใน1วันนะ ให้วันละครั้งอาหารผมนะ โอเคนะครับก็มีประมาณนี้สำหรับการเปลี่ยนน้ำไส้เดือน ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ครับอันนี้ก็ผ่านมา1คืนนะผมก็ได้ให้อาหารตัวหนอนไปแล้วหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำนะก็ตัวไส้เดือนนะครับ ก็จะขึ้นมากิน อาหารแบบนี้เห็นไหม อันนี้เป็นไส้เดือนตัว แบบว่ามันเพิ่งฟักออกจากไข่นะมันก็จะแดงๆเล็กๆแบบนี้นะ มันก็จะเต็มไปด้วยไส้เดือนนะครับ นี่ที่เราล้างเมื่อวานนะครับ ส่วนกล่องอีกกล่องนึงนะเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวไส้เดือนที่เป็นพ่อแม่พันธุ์นะไซส์มันจะต่างกันนะ ปิดฝาก็ต้องปิดให้แน่นให้มิดชิดนะครับ ไม่งั้นตัว แมงวีขนจะเข้าไปไข่นะมันจะเกิดหนอนสีดำๆขึ้นนะ นี่เป็น พ่อแม่พันธุ์ เห็นไหม นี่ตัวมันก็จะใหญ่หน่อยนะครับ นี่ตรงนี้ใหญ่เลยเห็นไหมมันจะกินแค่ขนมปังนะแต่ขอบขนมปังมันจะไม่กินเนี่ยที่น้ำมันเสียมันก็จะเพาะขอบขนมปังนะครับ เห็นไหม ไม่โฟกัสเดี๋ยวผมวางฝาโฟกัสให้ เห็นไหม นี่ตัวใส้เดือนมันจะตัวใหญ่กว่าอันเมื่อกี้นะ นี่อาหารก็จะหมดแล้วนะ อาหารผมก็จะให้เป็นขนมปังนะไม่ก็อาหารปลาดุกบ้างแล้วก็อาหารสุนัขบ้างนะ แล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิม วิธีเปลี่ยนน้ำก็เปลี่ยนเหมือนกันนะ ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการเก็บไข่เอาไปเพาะเลี้ยงอีกทีก็แล้วกันนะ สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆสั้นๆนะครับก็โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ